ไข่ปลาคาเวียร์โลละหนึ่งหมื่นกับ My Snack My Snack รสใหม่ว้าวได้สติกเกอร์ My Snack ด้วย My Snack ของพี่ มายเมทเนท ออกรสใหม่ก็คือรส sour cream cheese ลองดูกัน ไม่แตก ฟ้องให้ทุกคนเห็นก่อนตีเลย มันฝรั่งแผ่นใหญ่แบบนี้น่ากินมาก แต่เดี๋ยวก่อนต้องเพิ่มกิมมิคไข่ปลาคาเวียร์โลละหนึ่งหมื่นกับ My Snack กระปุกนี้ ห้าร้อยกว่าบาทครับเฮ้ยเป็นลาหรือเปล่า อ๋อ ติไปแช่ช่อง freeze มา นี่ละลายจะเป็นแบบนี้ เท My Snack ลงไปเลย ขอชิมรสใหม่เปล่าๆก่อนนะครับ อืม รสชาติจะไม่เหมือนมันฝรั่งทอดที่เรากินทั่วไปในห้าง อืม ความหวานหอมกลิ่นนะครับ แต่ความกรอบอะก็เหมือนกัน แต่ความกลิ่นความหอมมาอยากให้ลองจริง ใส่ไข่ปลาคาเวียร์ลงไปเลย ว้าวไม่ได้เวอร์นะ แต่จุกเนี้ยคำเนี้ยก็ถือว่า ยี่สิบ บาทแล้ว อืม ไข่ปลาคาเวียร์มีความเปรี้ยวและเค็มมาก กิน My Snack เปล่าๆอร่อยอยู่แล้วทุกคนอืมคุ้มด้วย เยอะมาก รส sea salt ก็อร่อย รสบาร์บีคิวก็อร่อย ใครลองรสไหนมาคอมเมนต์กันมาเลยนะ